ชาวเน็ตเวียดนามช่วยไทยจับโป๊ะเขมร สื่อสังคมออนไลน์ของเวียดนาม วันนี้มีดราม่าขำๆของเขมรมาให้ขำกลิ้งกันอีกแล้วค่ะ จากโพสต์ของผู้ใช้ Facebook ชาวเวียดนามท่านหนึ่ง โพสต์ภาพนี้พร้อมบรรยายว่า พนมเปญโพสต์กล่าวหาว่าคนไทยทิ้งระเบิดลูกนี้ลงใส่บ้านเรือนประชาชน ทำร้ายชาวบ้าน สื่อฉบับนี้ถือว่าเป็นสื่อที่มีชื่อเสียงที่สุดของกัมพูชาแล้ว ส่วนสื่ออื่นๆก็เล็กกว่านี้อีก ต่อจากนั้นรัฐบาลกัมพูชายังพาผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติดูพื้นที่ด้วย กระทรวงกลาโหมของไทยตอบกลับว่าเราไม่ได้ใช้ระเบิดที่ขึ้นสนิมแบบนี้นะ ชาวเน็ตไทยต่างก็ให้ความเห็นว่าถ้าเป็นระเบิดจริง พื้นดินบริเวณนั้นจะต้องแข็งแน่น แต่ลูกระเบิดกลับตั้งอยู่ตรงๆ โอ่งน้ำก็ยังไม่ระเบิดเลย แล้วก็มีภาพเจ้าหน้าที่เขมรไปขุดหลุมเจอวัตถุต้องสงสัย หน้าตาคล้ายจรวด โอ้โห งานนี้โทษไทยไว้ก่อนเลยจ้า พร้อมกันนั้นยังเชิญชวนชาวเน็ตเวียดนามท่านอื่นๆ ให้แสดงความคิดเห็น เราไปอ่านความคิดเห็นสนุกๆของชาวเวียดนามกันค่ะ ท่านแรกให้ความเห็นว่าสองฝั่งดินเรียบกริบเหมือนเพิ่งขุดเลยเนาะ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ใช่ ฉันกำลังจะคอมเมนต์แบบนี้เลยล่ะ คนต่อมา กัมพูชาได้พิสูจน์แล้วว่ากฎฟิสิกส์ในหนังของอินเดียนั้นเหลือเชื่อจริงๆ ก็คืออันนี้แซวเขมรเป็นหนังอินเดียเลยนะคะ ระเบิดอันนี้ฝังเอาไว้รอให้มีสงครามแล้วค่อยมาแหกปากโวยวายใช่ไหมล่ะ ก่อนหน้านี้ก็อัดเสียงปลอม คราวนี้ก็จัดฉากปลอม แล้วก็สถานที่ปลอม ปากเก่งกันแต่ใน Facebook เนี่ยเหรอพวกเขมรแม้ฉันก็นึกว่าหัวมันเทศซะอีก
แม้
ส่วนท่านนี้ให้ความเห็นเป็นจริงเป็นจังเลยนะคะว่าสงครามกับสแคมโบเดียนั้นเป็นเรื่องยาก
ว่า
เพราะนักรบตัวจริงของเขานั้นอยู่หลังคีย์บอร์ด แม้จะมีอินเทอร์เน็ต แต่คนพวกนี้ยังเลือกเชื่อในสิ่งที่พวกเขาอยากจะเชื่อ เมื่อเทียบกับประเทศเผด็จการอื่นๆ ที่พยายามปกปิดจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงอินเทอร์เน็ต สแคมโบเดียกลับยิ่งแย่กว่านั้นซะอีก เพราะแม้แต่เรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้ว พวกเขาก็ยังเลือกจะเชื่อผู้นำของตนเองโดยไม่เคยตั้งคำถามใดๆเลย
โดย
ส่วนท่านต่อมาให้ความเห็นจิกกัดแสบๆคันๆว่าย้ายมาขุดตรงชายคานี่ล่ะ คงเพราะขุดกลางแดดนะมันร้อนสินะ มาขุดตรงนี้ดีกว่ามันเย็นดี
ขอเชิญโคนันเข้ามาช่วยสืบด้วยหน่อย
คนต่อมาก็ให้ความเห็นว่าระเบิดของไทยเนี่ยมันคงไม่น่าจะเก่าขนาดนั้นหรอกมั้ง จริงไหม แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่าระเบิดวางเป็นระเบียบลึกกำลังดีเลยนะ แถมยังไม่ชนรั้วด้วยอีกต่างหาก หนังอินเดียยังดูดีมีเหตุผล มีตรรกะมากกว่านี้อีกมั้ง แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับเมื่อก่อนด่าคนโกหกต้องด่าว่าหลอกลวง เดี๋ยวนี้ให้ด่าได้เลยว่าไอ้กัมพูชา อื้อหือแอบแรงนะคะเนี่ยสมาคมรับซื้อของเก่าเวียดนามรู้สึกเป็นห่วง เพราะไม่รู้ว่าพิกัดระเบิดอยู่ที่ไหน จะได้ไปรับซื้อถึงหน้าบ้านนี้ก็เป็นคอมเมนต์ประมาณว่าระเบิดเนี่ยมันเก่ามากยังก็เอาของเก่ามาจัดฉากเลยล่ะเมนต์นี้สั้นๆนะคะแต่จี๊ดโดนใจกัมพูชาสไตล์ไม่ใช่กังนำสไตล์นะคะขอย้ำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเล่นยังกับเด็กๆช่วยโตเป็นผู้ใหญ่กันหน่อยได้ไหมคอมเมนต์ต่อมาก็ให้คอมเมนต์แสบๆขำๆเอาไว้ว่า
อัน คอม
ระเบิดคงตกช้า slow motion ระดับหนังอินเดียเลยสินะเลยมีเวลาขนโอ่งขนต้นไม้พวกนั้นมาไว้ทันดูท่าเพื่อนบ้านชาวเวียดนามของเราเนี่ยจะชอบดูหนังอินเดียและมุกตลกสายฮาในหนังอินเดียกันมากเลยนะคะ
และ
คอมเมนต์ต่อไปก็แซวเป็นหนังอินเดียอีกแล้วนะคะก็คอมเมนต์เอาไว้ว่านำเทรนไปเลยแซงหน้าหนังอินเดียและทุกกฎฟิสิกส์ของโลกใบนี้มาก็ให้ความเห็นว่าสำนักข่าวของเขมรทุกแห่งเหมือนจะผลิตจากโรงเรียนของเจ้าชายสามคนคอยแต่งเรื่องใส่ร้ายและทำตัวเองเป็นเหยื่อแต่ไม่มีใครในโลกเชื่อแล้วนะโชคดีนะที่พ่อลูกฮุนไม่มีใครมีเครื่องบินรบไม่งั้นคงทิ้งระเบิดใส่ตัวเองแล้วก็แกล้งทำตัวเป็นเหยื่อโทษคนอื่นอีกตามเคยละสิ
ต่อ ดู คอย
คอมเมนต์ต่อมาก็ค่อนข้างสบถนิดนึงนะคะพ่องเอ้ยอย่าได้ตอแหลเก่งนักเลยพวกแคมเอ้ยคนต่อมาก็ให้ความเห็นว่า อ้าวนี่นึกว่าฉากหนังย้อนยุคเหมือนย้อนยุคไปยุคเขมรแดงซะอีกต่อมาก็ให้ความเห็นว่าระเบิดโคตรดูปลอมเลยอะเอาระเบิดเวียดนามไปยังดูมีเรี่ยวแรงที่จะระเบิดมากกว่านี้อีกนะนี่แอบขุดไปฝังไว้ตอนกลางคืนแล้วเช้ามาก็ทำตัวเป็นเหยื่อใช่ไหมล่ะ
คน
กี่พันครั้งก็ไม่เชื่อพวกส้มนี่หรอกยิ่งทำยิ่งแสดงถึงความต่ำตม เฮ้อพอลูกหุ่นนี้มันน่าอับอายจริงๆหัวมันเทศลูกนั้นน่ะตั้งแต่สมัยอเมริกาทิ้งระเบิดแล้วมั้ง โอ่งยังดูดีอยู่ครบเลยนะคอมเมนต์ยาวที่มีรูปภาพประกอบนี้นะคะอัปเดตพี่ๆหน่อยนะคะคราวนี้รัฐบาลกัมพูชาเชิญผู้สังเกตการนานาชาติมาด้วยนะไม่ใช่เล่นๆเลยล่ะครั้งนี้ขั้นต้องทำให้ทูตทหารทั้งยี่สิบสามประเทศเนี่ยต้องกินยาพาราคนละสองเม็ดเลยทีเดียวคอมเมนต์สั้นๆข้างล่างก็บอกว่าแรงยังไม่ตกจากโอ่งเลยซึ่งเมื่อซูมภาพดูก็จริงด้วยนะคะแปรงยังตั้งอยู่บนโอ่งเลยอะทุกคน
ขอ ถึง แปลง
งานนี้ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านชาวเวียดนามด้วยจริงๆที่ตาดีและช่วยสื่อโดยเฉพาะอันที่โอ่งยังไม่ระเบิดหรือไม่แตกเนี่ยชัดเลยนะคะผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าระเบิดจริงถ้าลงกลางบ้านจุดนั้นจะต้องมีแรงระเบิดกระจายรัศมีได้หลายเมตรเลยทีเดียวเศษดินเศษบ้านเศษโอ่งจะต้องกระจุยแน่ๆค่ะอยากจะบอกว่าชาวเวียดนามเนี่ยแซ่บจริงๆพูดในสิ่งที่หลายๆคนคิดแต่ไม่กล้าพูดและขอบคุณที่ช่วยไทยแก้ต่างและตามหาความจริงนะคะ
ได้ กล้า